อ่าครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมครับ NaguNo นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Genshin นะครับวันนี้เราไม่ได้มาทำอะไรครับเราแค่จะมาสุ่มกาชาเฉยๆนะครับวันนี้เพราะว่าวันนี้มีตัวใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือโทมะนะครับ คือหูเต๋าเนี่ยผมไม่ได้อยากจะได้นะครับคือตอนนี้ผมไม่ได้มีการันตีอะไรหรอก คือผมมีโอกาสหลุด rate ไงผมก็เลยสุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดผมมีการันตีเนี่ยผมอาจจะต้องข้ามโทมะจริงๆนะ เพราะผมเนี่ยอยากจะเก็บการันตีห้าดาวเนี่ย ไว้กับตัวที่ผมชอบนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีการันตีไงก็เลยกะจะมาสุ่มให้มันหลุด rate ไปเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมีอยู่หกสิบโลนะครับผมแต่ผมอยากได้ของโทมะเฮ้ยอยากได้ตัวของโทมะนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะครับห้าสิบหกโลนะครับในกาชาเอ่อ ในกาชาตัวละคร limited นะครับเพราะว่า ผมหลังจากที่ผมสุ่มไรเดนปุ๊บผมก็ไม่ได้สุ่มตัวอะไรอีกเลยนะครับโคโคมิชายผมก็ไม่ได้สุ่มแล้วนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรา มาลุยกันเลยนะครับถ้าเกิดผมได้โทมัส ซี สอง อย่างรวดเร็วผมอาจจะมากดโฮมานะครับเพราะว่า มันเป็นอาวุธที่ดีมากนะครับเผื่อผมเก็บไว้ให้จงลี่ในอนาคตเนาะเผื่อมัน rerun กลับมานะครับ โอเคปะเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนเอ่อกำหนดโฮมาไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวหูเต่ากันเลยเนาะ ไม่ใช่สุ่มตัวหูเต่าดิสุ่มหาโทมะเออ มา สี่ดาวเนี่ยขอโทมะ โอเคยังมีโอกาสอยู่เพื่อน เพื่อนๆยังมีโอกาสอยู่ เอ้ยสวยได้โทมะตัวแรกเลยอื้อหือสุดยอดเลยไงกูได้สี่ดาวกูดีใจยังวะผมต้องการอีกสองตัวนะครับต้องการปลดเออสี่สองเนาะ โอ้โหได้ดิวหน้าสองตัว อยากได้โทมะมากกว่าขอขอโทมะอีกตัวดิ โอเค เดี๋ยวแคปไว้ก่อนนะครับผมชอบ โทมะมากๆเลยอ่ะมันเท่อ่ะเออ ขนาดชายยังเท่เลยครับ มาแล้วครับไปกันต่อนะเหลืออีกตั้งห้าสิบโล ลุยโลด โอ้โหแสงสีทองออกแล้วอ่ะขอหลุดเลดจีนจีนจีนไม่เอาชีชีนะขอจีน เอ้ยโอ้โหดาบมันดาบสีดาวอีกอะ มา หลุดเลดไหม ขอหลุดเลดแหละโอ้โหโอเค ได้ดีลุกมานะครับผมมีการันตี ผมเก็บผมคงต่อจากนี้ผมคงไม่สุ่มตัวอะไรแล้วเพราะว่า ถ้า ไปสุ่มเนี่ยเผื่อมันมันได้ตัวหน้าตู้ตัวอื่นที่ผมไม่อยากได้นี่ชิปเป่งนะ ผมดีใจนะเนี่ยที่ผมหลุดเลท โอเค โอเคครับแต่ว่าภารกิจเรายังไม่หมดแค่นั้นนะฮะเราต้องการโทมะต่อนะฮะ ไปโทมะ โทมะโทมะ โอเคมาแล้วอีกหนึ่งตัวโทมะ โอ้ได้มาเอ้ยได้ซินหยานมาด้วยนะซินหยานมีในตู้นี้ด้วยเหรอ แต่จริงๆนะเว้ยตู้เนี้ยมันได้จากตู้โยอิมิยะนะคือเอาโทมะออกไปแล้วซินหยานมาแทนนี่คือตู้เก่าเลยนะคือแบบก๊อปแบบเกรด A เลยอะแต่อย่างไอ้ตู้ชายเนี่ยตะกี้นะ ก่อนที่มันไปอะแม่งก๊อปแม่งก๊อปเกรด A บวกเลยคือแบบ เหมือนทุกอย่างอะนะ โอเคไปยังเหลืออีกสามสิบโลนะครับไปเรื่อยๆเนาะ โอเคโทมะตัวเดียวคือเราพอเลยนะ โทมะ โอเคเรียบร้อยจบซีสองครับผมไม่เอาอะไรละผมเอาแค่โทมะ ไปข้าม โอเคแป๊บนึงก็นึงไปเปลี่ยนตัวก่อนไปเปลี่ยนตัวก่อน ตั้งค่าทีมนะครับ โทมะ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 เออเอาโนเอลออกครับเอาโทมะเข้ามา อือ ได้โทมะแล้ว ดูดิโคตรเท่อะ เอาว่ะ อืม โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากครับผมแค่จะมาเอาโทมัสทีสองเนาะแถมหลุด rate ด้วยผมโคตรดีใจนะ คือผมจะเก็บการันตีไว้ตัวที่ผมชอบนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอเต็มตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ